นโยบายของกรมราชทัณฑ์ก็คือมีภารกิจหลักอยู่ 2 ประการนะหนึ่งก็คือการควบคุมผู้ต้องขังนะครับตามคำพิพากษาของศาล นะครับ ในส่วนที่ 2 ก็คือ การพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังนะครับ เพื่อ ปรับเปลี่ยน พัฒนา จิตใจและก็พัฒนาตัวของผู้ต้องขังเองให้เป็นคนดีพร้อมกลับคืนสู่สังคม โครงการศูนย์เรียนรู้เกษตรพอเพียงเรือนจำจังหวัดยโสธรแห่งนี้นะครับ ต้องนำเรียนที่มาที่ไป ว่า ประมาณปี 2561 นะครับ ท่านผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดยโสธรท่านเฉลาสร้อยทองนะครับ ท่านได้ย้ายมา ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดยโสธร นะครับ ซึ่งท่าน เมื่อแรกเริ่ม มาครั้งแรกเลยนะครับ พื้นที่ในบริเวณบ้านพัก เรือนจำ ที่ท่านอยู่แห่งนี้นะครับ ก็เป็นที่รกร้างนะครับ ยังไม่ได้รับการปรับปรุงพัฒนาเท่าที่ควร นะครับ ท่านผู้บัญชาการเรือนจำนะครับ ท่านก็จึง ได้ มีดำรินะครับ แล้วก็มีบัญชาที่จะนำพื้นที่ประมาณ 7 ไร่เนี้ยนะครับ ในส่วนของบ้านพักเพื่อพัฒนาให้เกิด ประโยชน์นะครับ เรือนจำจังหวัดยโสธรเองนะครับ ก็ได้ น้อมนำปรัชญาหลักเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของพวกเราเนี่ยนะครับ นำมาเป็นต้นแบบในการ ทำเกษตรแบบพอเพียงบนพื้นที่ประมาณ 7 ไร่นี้ โดยนะครับท่านได้นำผู้ต้องขังจ่ายนอกนะครับ ซึ่งเป็นผู้ต้องขังที่เข้าเกณฑ์ ที่ได้รับการ จ่ายนอกนะครับ ตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์นะครับ มาฝึกวิชาชีพ ด้านการเกษตร ก็คือการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ต่างๆนะครับ เพื่อให้ผู้ต้องขังนะครับที่ ออกมารับการฝึกวิชาชีพนะครับได้รับความรู้และเกิดทักษะเกิดประสบการณ์ สามารถ นำวิชาความรู้ที่ได้รับในระหว่างต้องโทษและก็ได้รับการฝึกวิชาชีพเหล่านี้นะครับไป พัฒนาและก็ต่อยอด นำไปประกอบอาชีพนะครับภายหลังที่พ้นโทษผู้ต้องขังเมื่อมีรายได้เมื่อเกิด มีงานทำนะครับครอบครัวก็สามารถอยู่ในสังคมได้นะครับผู้ต้องขังเหล่านั้นก็ไม่หวนมากระทำผิดซ้ำอีกนะครับซึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายหลักของกรมราชทัณฑ์เลยนะฮะพืชที่เราปลูกนะครับจะเน้นเป็นพืชผักสวนครัว ก็จะเป็นพวกขิงข่าตะไคร้มะนาวมะกรูดหมายถึงว่าก็ปลูกทุกอย่างตามฤดูกาลนะครับปลูกตามฤดูกาลปลูกตามความจำเป็นนะครับซึ่งเรามองว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยในครัวนี่เรา ใช้อะไรมั่งนะเรานำพืชส่วนไหนมาประกอบอาหารเราก็เน้นปลูก พืชประเภทนั้นนะครับเพื่อเน้นความพอเพียงนะครับความพอประมาณหากมันเหลือนะครับเหลือกิน เหลือเก็บนะครับเราก็จะนำไป จำหน่ายอยู่ด้านหน้าเรือนจำด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็นำส่งเข้าไปภายในเรือนจำนะครับเพื่อให้แดนหญิงเขานำปรุงประกอบอาหารแล้วก็จำหน่ายให้กับพี่น้องผู้ต้องขังในเรือนจำนะครับในส่วนของการเลี้ยงสัตว์นะครับเลี้ยงสัตว์เราก็จะมีเลี้ยงสัตว์เช่นเป็ดนะครับเป็ดไก่ห่านไก่ต๊อกนะครับไก่สวยงามนะครับพวกไก่แจ้ไก่เตี้ยสัตว์น้ำเราก็เลี้ยงปลานะครับซึ่งอยู่บ่อด้านหลังนี่นะฮะก็จะเป็นปลา หลากหลายชนิดนะครับจะเป็นปลาตะเพียนปลาดุก นะครับปลานิลนะครับ การเลี้ยงสัตว์หรือการปลูกพืชทุกอย่างนะครับเราก็ใช้แบบเกษตรอินทรีย์นะครับก็คือว่าเรามีวัสดุอยู่ในใกล้ตัวเรานี่แหละรอบๆตัวเรานะครับนำมา ทำเกษตรอินทรีย์นะครับการ เราเน้นที่สุดเลยก็คือการไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับการไม่ใช้ปุ๋ยเคมีปุ๋ยที่เราใช้นะครับเราก็ได้จากการฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังนะครับเป็นปุ๋ยคอก นะครับปุ๋ยหมักนะฮะซึ่งหาได้ตามธรรมชาติในบริเวณบ้านพักแห่งนี้นะครับส่วนยาฆ่าแมลงนะครับเราก็ใช้น้ำส้มจากควันไม้นะครับถามว่า วัสดุอุปกรณ์เหล่านี้ได้มาจากไหนก็ได้มาจากเป็นผลผลิตส่วนหนึ่งนะครับจากการฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังภายในเรือนจำ นะครับซึ่งฝ่ายฝึกวิชาชีพเองหรือฝ่ายการศึกษาเองนะครับซึ่งเขามีหน้าที่ในการพัฒนาพฤตินิสัย ผู้ต้องขังนะครับก็ได้มีโครงการนะครับ ทำปุ๋ยหมักชีวภาพนะฮะทำปุ๋ยแบบ เกษตรอินทรีย์นะครับทำน้ำหมักชีวภาพ ก็ถือว่าการดำเนินการที่ผ่านมานะฮะ ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ผลกำไรก็คือเราก็ ส่วนหนึ่งนะครับ เราก็ปันผลเป็นเงินปันผลให้กับผู้ต้องขังภายในเรือนจำนะครับ เพื่อที่จะสามารถนำเงินเหล่านั้นนะครับ ไป ซื้อสิ่งของประจำวันนะครับ
เรามีความภาคภูมิใจที่ได้ นำโครงการนี้ให้ผู้ต้องขัง ได้ปฏิบัติในพื้นที่จริงในเรื่องของโคกหนองนา ซึ่งการบริหารพื้นที่ ที่เราได้ดำเนินการเราจะบริหารแบบคนจน การบริหารแบบคนจนนี่คือเราจะมีแต่สองมือสองเท้า เราจะไม่มีเครื่องจักรในการช่วยในการดำเนินการ คือเราจะทำงานแบบเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่าง ผลสำเร็จของโครงการก็จะเป็นความภาคภูมิใจของผู้ต้องขังด้วยค่ะ ส่วนโคกก็จะประมาณ3ไร่เศษๆในพื้นที่ในส่วนที่เป็นนาก็จะอยู่ประมาณที่ไร่เศษๆส่วนที่เป็นหนองก็ประมาณ3งาน ซึ่ง ในส่วนที่เป็นโคกเราก็จะจัดการพื้นที่โดยก็จะเป็นที่อยู่อาศัยก็คือส่วนหนึ่งก็จะเป็นบ้านพักท่านผู้บัญชาการเรือนจำส่วนหนึ่งก็จะเป็น ที่เลี้ยงสัตว์เราจะมีทั้งสัตว์ปีกแล้วก็สัตว์สวยงาม สัตว์ปีกก็จะมีไก่ชน มีไก่แจ้ที่ว่าเป็นสัตว์สวยงาม แล้วก็เราจะมีการเลี้ยงสุนัขเป็นสุนัขพันธุ์บีเกิลมีทั้งหมดอยู่3ตัวค่ะ การติดตามดูแลในเรื่องของการบำรุงรักษา พืชที่เราได้ทำการปลูก พืชเป็น5ระดับ ก็จะเป็นตั้งแต่พืชไม้สูง ไม้กลาง ไม้เตี้ย ไม้เลี่ยดิน และไม้กินหัว แล้วก็เราปัจจุบันนี้ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เราก็จะให้ ผู้ต้องขังได้เรียนรู้เรื่องสมุนไพรต่างๆ โดยเราก็จะให้ผู้ต้องขังได้ปลูกกระชายขาว ปลูกขิง ปลูกข่า ปลูกตะไคร้ และก็ พืชอีกหลายชนิดที่ว่าเป็นสมุนไพรในการ ป้องกันโรคโควิด ซึ่ง ผลผลิตจากการปลูกตัวนี้เราก็ในส่วนหนึ่งก็จะให้ผู้ต้องขังเก็บผลผลิตนำส่งภายในเรือนจำเพื่อจะได้เป็น สมุนไพรเป็นยาในการ ป้องกันเชื้ออีกทางหนึ่งอะค่ะ เราภาคภูมิใจคือผู้ต้องขังส่วนใหญ่ที่ได้มาฝึกในแปลงจริงน่ะเขาจะสามารถพึ่งตนเองได้ โดยเมื่อเขากลับไปอยู่ที่บ้าน โดยพื้นฐานแล้วผู้ต้องขังส่วนใหญ่เขา ครอบครัวเขาจะทำการเกษตรเขาก็จะนำวิชาชีพตรงนี้ความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดในพื้นที่ทำกินของเขา แล้วเขาก็ รู้สึกมีความสุข อันนี้ที่เราทราบได้คือเราจะมีการติดตามผู้พ้นโทษที่เข้าโครงการโคกหนองนาเราค่ะ ก็มีหลายคนที่เป็นต้นแบบหลายอย่างที่เราได้รายงานให้กรมราชทัณฑ์ทราบ จากที่เราทำโคกหนองนาเราก็ต่อยอดตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ท่านสมศักดิ์เทพสุทิน ก็จะต่อยอดให้เป็นเรือนจำท่องเที่ยว ตั้งแต่เริ่มแรกร้านกาแฟเราจะเป็นที่ล้างรถเราก็จะมาปรับพื้นที่โดยใช้เงินของฝ่ายฝึกวิชาชีพ ในการดำเนินการ ก็พออันนี้เสร็จเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปส่วนราชการ ก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านชลธีก็มาเปิดเป็นทางการเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2563 แล้วก็ได้ดำเนินกิจการเรื่อยมาจนมีผลกำไรก็เลยต่อยอดเป็นร้านจำหน่ายก๋วยเตี๋ยว คือลูกค้าก็จะแนะนำว่าเราน่าจะต่อยอดอะไรมั่ง เราก็ดำเนินการต่อยอดเรื่อยมา ส่วนแผนงานในอนาคตที่เราจะดำเนินการต่อจากนี้ไปก็คือเราจะทำเป็นที่เลี้ยงสัตว์สวยงามนะคะ สัตว์ใหญ่ก็คือก็จะมีกวางมีแกะค่ะ ก็จะเอาบริเวณด้านข้างที่เป็นโคกในส่วนหนึ่งนะคะ การดำเนินการของฝ่ายฝึกวิชาชีพที่ว่า ให้โอกาสผู้ต้องขังเข้ามาฝึกวิชาชีพในพื้นที่จริง ก็เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยที่เขาจะออกสู่สังคม ก็คือลดเราจะทำยังไงที่จะปลูกฝัง คือปลูกจิตสำนึกผู้ต้องขังให้เขารักในวิชาชีพ โคกหนองนาจริงๆเนี่ยคือมันเป็นอาชีพที่บรรพบุรุษเขาได้ทำมาให้เขาได้รักจริงๆ แล้วเขาจะไม่ได้หวนกลับมากระทำผิดซ้ำอีก เราก็หวังอย่างยิ่งว่าการดำเนินงานของเราภายใต้โครงการโคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวังของกรมราชทัณฑ์นี้ จะเป็นแรงขับเคลื่อน อีกแรงหนึ่งที่จะไปสู่จุดหมายของยุทธศาสตร์ชาติในการ พัฒนาด้วยตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ให้ผู้ต้องขังสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ไม่หวนกระทำผิดซ้ำอีก